เกลือหมดอายุได้ไหม ฮะ จริงดิ เฮ้ย คำถามนี้เด็ดว่ะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย มา มา ตอนนี้เลย เดินลงไปที่เซเว่นเพื่อซื้อมาหนึ่งถุง แล้วเอามาวางไว้ที่บ้าน แบบเห็นง่าย ๆ เลย ถ้าให้ดีคลุมไว้กันลมกันแมว แล้วก็รอครับพี่น้อง อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้ามึงจะรู้ อันดับหนึ่งเกลืออยู่ได้นานสุด อันดับสองถุงพลาสติกที่ใส่เกลือ อันดับสุดท้ายมึงเองจ้ะ แต่เดี๋ยวก่อน หมดอายุคืออะไร อาหารส่วนใหญ่เน่า เพราะพวกแบคทีเรีย รา หรือยีสต์มันบุก แต่เกลือ มันคือโซเดียมคลอไรด์ NaCl ความเสถียรมันขั้นสุด นิ่งยิ่งกว่าความสัมพันธ์แบบไม่มีสถานะ แรงดันออสโมซิสสูงกว่าความดันกูตอนต้นเดือนอีก ใครกล้าเป็นแบคทีเรียที่ไปโตบนเกลือวะ ไม่มี จะเป็นแบคทีเรียสวยๆหรอ ไม่เกิดแน่นอน ล้อเล่นนะ แบคทีเรียงามๆ เขากินน้ำ ไม่กินเกลือ เกลือมันคือแร่ ไม่เน่าแน่นอน เกลือคือแร่ธาตุ ไม่ใช่อาหาร ไม่มีพลังงาน ไม่มีอะไรให้พวกเชื้อโรคโต ลองนึกภาพตัวเองเป็นแบคทีเรียสิ จะอยู่ยอดเขาหิมะ หรือจะอยู่ทุ่งหญ้าสวยๆ มีน้ำให้กิน อยู่ยอดเขา กลับบ้านทีเหมือนถ่ายสารคดี National Geographic เกลือไม่สลาย ไม่เน่าไม่เปลี่ยน มึงสามารถเอานิ้วไปขูดเกลือจากหินสมัยไดโนเสาร์แล้วกินได้เลย เท่ากับมึงได้แชร์รสเดียวกับ T-Rex จะขอแต่งงานไม่ต้องใช้แหวน แค่ถือก้อนเกลือแล้วพูดว่า ที่รัก เกลือนี้อยู่ใต้ดินมาหลายร้อยล้านปี ยังไม่เปลี่ยนไปเหมือนความรักของเรา ถ้าเขางงหรืออึ้ง เปิดคลิปนี้ให้เขาดู เดี๋ยวเขาจะซึ้ง น้ำตาไหล แล้วถ้ากูลงไปแช่ในกล่องเกลือเองล่ะ ถ้าเอาตัวเองใส่กล่องเหล็ก เติมแก คุณชอบคลิปนี้ไหม หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อีก